สองปีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ รู้สึกราวกับว่าเพิ่งดูซีซั่นแรกไปเมื่อวานนี้เองสำหรับ House of the Dragon ซีรีส์ในจักรวาลเวสเทอรอสนี่แหละ รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็เริ่ม stream ซีซั่นที่ สอง แล้ว พออายุเยอะขึ้นเวลาก็ผ่านไปเร็วนะครับ เขาว่ากันว่า สัดส่วน หนึ่ง ปีเมื่อเทียบกับอายุแล้วเนี่ย พอเปอร์เซ็นต์มันน้อยลง สัดส่วนมันน้อยลง มันก็จะผ่านไปไวครับ ช่างมันเถอะครับ หมดเวลาบ่นแล้ว วันนี้เนี่ยเรามาพูดกันกับเรื่องตอนแรกของการไล่ลำแห่งมังกรครับซีซั่นที่ สอง เลยดีกว่า รู้สึกยังไง ฉากไหนบ้างที่น่าสนใจ มันเป็น episode เปิดตัวซีซั่นที่ดีหรือเปล่า มาว่ากันครับ กับคุยกันหลังดู House of the Dragon season สอง Episode หนึ่ง A Son for a Son ความรู้สึกที่คุ้นเคยคงจะเป็น feeling แรกที่ผมรู้สึกครับ จะไม่คุ้นเคยได้ยังไงล่ะ แค่เพลงขึ้นเนี่ยก็ขนลุกแล้ว episode นี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการ set up ให้กับทั้งซีซั่นสองแล้วยังอุทิศไปกับการแก้แค้นของฝั่งคณะดำด้วย ก่อนจะไปว่าถึงแผนการลูกชายแลกลูกชาย ตัวซีรีส์นั้นเล่าเรื่องผลกระทบจากการกระทำของเอมอนก่อนครับ แน่นอนว่ามันเป็นการสูญเสียของเรนิล่า แต่นี่ไม่ใช่ผลดีต่อคณะฝั่งเขียวเลยแม้แต่น้อย พวกเขาเนี่ยใกล้บัลลังก์มากกว่าอยู่แล้วครับ สถานะก็เป็นต่อในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นความใกล้ชิดกับองค์ราชา ข้อครหาเกี่ยวกับเรนิล่าและชูรัก แต่การตายของลูเซลิสทำให้ balance นี้เปลี่ยนไป แน่นอนครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับตัวเรนิล่าเองนั่นแหละ แต่การสูญเสียครั้งนี้ครับทำให้เธอและฝั่งคณะดำเนี่ยมีข้ออ้างอันชอบธรรมครับในการตอบโต้คืน สังเกตอาการของฝั่งเขียวครับ แม้ว่าลูกของเธอเนี่ยจะขึ้นเป็น king แล้วก็ตามนะครับ สีหน้าเคร่งเครียดของฝั่งเอเซนและที่ปรึกษา ผมชอบฉากที่ออตโต้พูดครับ เราจำเป็นต้องเดินหมากตามเกมที่อยู่ตรงหน้า บ่งบอกชัดเจนว่าตอนนี้ทุกอย่างผิดแผนมากแค่ไหนครับ ไม่มีอะไรเป็นตามที่เขาคาดหวังครับ มีอะไรอยู่ตรงหน้าก็ต้องทำแบบนั้น สงครามแบบตาต่อตาฟันต่อฟันไม่อาจเลี่ยงได้แล้ว ฝั่งของเจ้าชายเอมอนตัวก่อเรื่องล่ะเป็นยังไง พี่แกให้ feel ประมาณว่า สงครามมันต้องเกิดอยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็ว คุณแม่เนี่ยจะประกาศชิงบัลลังก์เขาอยู่แล้ว จะมาโทษกูทำไมล่ะครับ ถ้ามองเผินๆในมุมเอมอนว่ามาแบบนี้เนี่ยก็เหมือนจะถูกนะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นมุมมองที่แสนเอาแต่ใจไปหน่อย เพราะความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงสงครามที่ต้องเข่นฆ่าเอาชีวิตกันเต็มรูปแบบครับ ถ้าลูเซลิสยังไม่ตาย อาจจะมีหนทางอื่นในการได้ข้อสรุปการแย่งชิงบัลลังก์ก็ได้ มีทั้งเรื่องการเมือง การสนับสนุนจากบรรดาลอร์ดทั้ง เจ็ด สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถทำให้เรื่องจบโดยไม่ต้องนองเลือดได้ครับ หรือหากว่ามีเลือดมันก็คงไม่เยอะ แล้วก็ยังมีวิธีการลอบสังหารหรือว่าจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัวในเวลาที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมอยู่ด้วย เห็นไหมครับว่ามันมีทางเลือกมากมาย หากเอมอนไม่ทำอย่างนั้น แต่ว่ามันก็พอเข้าใจได้นะครับ เอมอนเนี่ยแม้จะดูสง่างามแต่อายุนั้นยังเด็กอยู่ครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยด้วยซ้ำ เด็กมันห้าวครับ แถมได้มังกรสุดโกงมาหมาดๆอีก ของมันต้องลองครับ ต่อมาเนี่ยขอพูดถึงผู้ครองบัลลังก์ชั่วคราวคนปัจจุบันอย่างเอกอนที่สองนิดหน่อยครับ นอกจากชื่อแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรเลยครับที่เหมือนกับผู้พิชิต วีรบุรุษแห่งทาร์เกเรียนเลย คือไม่ถึงกับเป็นคนกากไม่เอาถ่านอะไรขนาดนั้น แต่เขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ปกครองอย่างแน่นอน จากฉากที่นั่งบัลลังก์เหล็กและฟังปัญหาชาวบ้านการตัดสินใจต่างๆที่ไม่เข้าทีครับจนที่ปรึกษาต้องลงมาควบคุมเองดูเอกอนที่สองเราก็จะเห็นเลยครับว่าแบบนี้เรียกว่ามือไม่ถึงครับหนักใจแทนเอลิเซนต์อยู่เหมือนกันอีกคนก็ห้าวจัดอีกคนก็ติดเล่นเอาเป็นว่าตัวซีรีส์ซีซั่นที่สองเนี่ยเปิดมาด้วยความหนักใจของฝั่งคณะเขียวครับ มีเรื่องเดียวที่ดูจะพอชื่นใจก็คือการรวบรวมสภาและผู้สนับสนุนจากแคว้นต่างๆมาได้เยอะครับตรงข้ามกับคณะดำเลยทีเดียวแม้จะส่งบรรดาลูกชายไปผูกมิตรกับใครครับก็ดูเหมือนจะไม่มีใครอยากจะมาร่วมด้วยเท่าไหร่ การมีผู้นำเป็นหญิงนั้นยากลำบากครับแม้ลูกชายอย่างเจเซลิสจะไปผูกมิตรกับลอร์ดสตาร์คแห่งแดนเหนือก็ดูจะเป็นงานยากลำบากอยู่เหมือนกันอย่างที่รู้ครับพวกตระกูลหมาป่านั้นไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครอยู่แล้วแค่ดูแลกำแพงก็เต็มกลืนประโยคคลาสสิกกลับมาอีกครั้งครับ Winter is coming ฤดูหนาวกำลังจะมาก็มาจริงแหละแต่ว่าอีกนานเลยตอนนี้มันยังไม่มานะพี่ฉากในแดนเหนือเนี่ยทำให้ผมรู้สึกขนลุกครับมันมีความเป็น Game of Thrones มากๆแม้จะไม่ได้เห็นช่วงรุ่งเรืองของ Night's Watch เต็มๆเท่าไหร่ก็เถอะความกลัวแล้วก็เรื่องราวที่ปลูกฝังกันมามันขลังสุดๆครับบรรยากาศมันได้มากจนอยากให้เรื่องที่เกิดในซีซั่นที่แปดเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับ <laughs> ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้นนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าหากสงครามเกิดขึ้นจริงๆในตอนนี้แม้จะมีมังกรเยอะกว่าแต่ฝั่งของคณะดำดูจะเสียเปรียบไม่น้อยครับมังกรก็ตัวเล็กกว่าเยอะนับแค่ที่โผล่มาในตอนนี้นะครับแต่ว่าความได้เปรียบในสมรภูมิเนี่ยไม่เกี่ยวกับด้านอื่นๆมาถึงไคลแม็กซ์กันอย่างแผนการแก้แค้นของเรนิล่ากันบ้างถึงจะบอกว่าเป็นความแค้นของเรนิล่าแต่ผู้ดำเนินการส่วนใหญ่แล้วก็คือเดมอนครับที่ใช้เส้นสายที่มีหาผู้ดำเนินการจากในเมืองทำแทนได้เขาบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ยทำไมเดมอนถึงหาบุคคลที่พร้อมจะทำงานแสนอันตรายนี้ได้ง่ายๆในวัยหนุ่มนั้นเดมอนไม่ใช่เจ้าชายที่จะอยู่แต่ในปราสาทครับแต่ว่าเขาเนี่ยตระเวนไปทั่วเมืองทุกที่ไม่เว้นแม้แต่ในสลัมย่านอโคจรต่างๆจนได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งนครด้วยซ้ำครับด้วยความที่ท่องมาเยอะก็รู้จักคนแยะเช่นเดียวกันโดยเฉพาะบรรดาพวกที่หลบซ่อนอยู่ในเงามืดแม้ส่วนใหญ่จะเป็นแค่พวกคนขายของเถื่อนหรือว่าหัวขโมยแต่ก็มีไม่น้อยครับที่อันตรายจริงๆเจ้าเลือดและเนยแข็งที่อยู่ใน episode ที่หนึ่งก็เป็นจำพวกหลังนี่แหละครับเริ่มจากตัวเจ้าเลือดก่อนครับหมอนี่เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในทหารผ้าคลุมทองเลยนะครับที่คอยพิทักษ์นครแม้ว่าจะถูกขับออกมาเพราะว่าเมาแล้วก่อเรื่องทุบตีโสเภณีจนตายครับอีกคนก็คือเจ้าเนยแข็งแม้จะเป็นแค่คนที่มีหน้าที่จับหนูในปราสาทแต่เพราะอย่างนั้นนั่นแหละครับเขาเลยมีความรู้แล้วก็รู้ทางลับต่างๆในป้อมดีกว่าไอ้จอนของตัวเองซะอีกแน่นอนครับแม้ความสามารถของเจ้าเนยแข็งจะไม่อาจเข้าถึงป้อมเมกอร์ที่เป็นที่ประทับของรัชทายาทตัวจริงได้ แต่หอคอยหัตถาที่เป็นที่ประทับของราชินีองค์กรที่มีการคุ้มกันน้อยกว่าก็เป็นข้อยกเว้นครับนี่คือการจับคู่ที่แสนเหมาะสมที่จะทำให้แผนของเดมอนนั้นดำเนินไปได้ครับและเหตุการณ์หลังจากนั้นก็เป็นที่รู้กันในเรื่องจริงๆแล้วคนตายควรจะเป็นเอมอนผู้ก่อเรื่องนั่นแหละแต่ว่าหาไม่เจอครับถ้าเจอก็งานยากอีกถ้าผมเนี่ยเป็นเจ้าเลือดและเนยแข็งก็เลือกไปทำงานง่ายดีกว่าครับลูกชายเหมือนกันปิดจ็อบรับเงินนี่ก็คือไฮไลท์ของ episode เปิดของ House of the Dragon ซีซั่นที่สองครับถ้าถามความรู้สึกของผมตรงๆนะผมรู้สึกว่ามันเบาไปนิดครับจืดไปหน่อยด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับฉบับหนังสือแล้วแม้ว่าผลลัพธ์จะเหมือนกันก็ตามแต่ในแง่ของรายละเอียดถือว่าลดความโหดลงมาเยอะพอสมควรซีนก็ลากยาวไปนิดแถมผมรู้สึกว่านักแสดงที่เล่นเป็นเฮเลนาไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมามากพอสมควรครับคือเราอาจจะมองว่าเป็นแนวทางที่ผู้กำกับต้องการนำเสนอก็ได้ครับสถานการณ์แบบนั้นใครๆก็ช็อกมากกว่าจะมานั่งฟูมฟายอยู่แล้วแหละมองในแง่นี้ก็ได้เหมือนกันแต่มุมมองของผมเนี่ยไม่ได้มองหาความสมจริงครับแต่ถามหาความดราม่ามากกว่าอารมณ์ที่หนักอึ้งเพราะว่าซีน Blood and Cheese เนี่ยสำหรับผมแล้วมันเหี้ยมพอกับ Red Wedding ในแง่หนึ่งเลยด้วยซ้ำครับอยากฟังเวอร์ชันหนังสือไหมล่ะครับต้องขอบอกก่อนว่าการบรรยายต่อไปนี้ค่อนข้างจะมีความสะเทือนใจอยู่พอสมควรหากใครรู้สึกว่ามันอาจจะโหดร้ายเกินไปรับได้ก็ฟังต่อไปเถอะครับเพราะว่าคุณฟังมาถึงขนาดนี้ละในหนังสือเนี่ยบรรยายถึงเหตุการณ์แก้แค้นนี้เอาไว้ยังไงเริ่มต้นด้วยความต่างแรกครับคนแรกที่เลือดและเนยแข็งเจอไม่ใช่เฮเลนาแต่เป็นราชินีพันปีอย่างตัวเอริเซนเองเลยครับเธอถูกจับมัดเอาไว้และสองคู่หูนรกนี้ก็เฝ้ารอครับเพราะว่าพวกมันรู้ว่ากิจวัตรประจำวันของเฮเลนาก็คือการพาลูกๆของเธอมาเยี่ยมราชินีพันปีทุกคืนครับคืนนี้ก็ไม่เว้นเฮเลนานั้นไม่รู้ถึงอันตรายที่รออยู่และมาพร้อมกับลูกทั้งสามคนซีนตรงนี้เนี่ยจะต่างจากในซีรีส์นิดหน่อยนอกจากคู่ชายหญิงอย่างเจเฮลิสและเจเฮล่าในวัยหกขวบแล้วราชินียังมีบุตรคนสุดท้องอย่างเมลอในวัยสองขวบอีกด้วยครับเด็กทุกคนตื่นอยู่แล้วก็ไม่ได้หลับแล้วก็รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับเจ้าเลือดเนี่ยให้เฮเลนาเลือกว่าจะเก็บใครเอาไว้ครับราชินีเนี่ยพยายามอ้อนวอนเสียสละตัวเองอย่าฆ่าเด็กๆเลยแต่มือสังหารไม่สนใจครับบีฟงานมาว่าต้องเป็นลูกชายแลกลูกชายเท่านั้น choice เลือกเนี่ยจะไม่ได้เป็นเจเฮลิสหรือว่าเจเฮล่าแบบในซีรีส์นะครับแต่จะเป็นเจเฮลิสและเมลอในวัยสองขวบต่างหากพออีกฝ่ายเลือกไม่ได้เจ้าเลือดก็เลยเริ่มล่วงเกินลูกสาวครับเป็นการบีบบังคับชั่วจริงๆนะครับเฮเลนาเนี่ยเห็นดังนั้นก็เลยชี้ไปที่เมลอครับเธอตัดสินใจ รักษาลูกชายคนโตเอาไว้เนื่องจากสถานะรัชทายาทและคิดว่าเด็กสองขวบคงจะไม่รับรู้อะไรมากมายแต่พอเลือกแล้วแทนที่เจ้าเลือดจะทำตามข้อกำหนดมันหันกลับไปพูดกับเจ้าชายน้อยวัยสองขวบว่าแม่ของมึงเนี่ยอยากให้มึงตายว่ะ แล้วก็หันไปตัดหัวเจ้าชายผู้พี่แทนครับนี่คือเหตุการณ์ที่บรรยายเอาไว้ในหนังสือมันโหดกว่ามากฆ่าลูกไม่พอยังทิ้งให้แม่เนี่ยจมอยู่กับความเจ็บปวดแล้วก็ลูกชายที่เธอเลือกให้ตายก็ยังมีชีวิตอยู่พร้อมกับความทรงจำนั้นว่าแม่เคยเลือกให้เขาตายว่ากันว่าเจ้าหญิงเฮเลนานั้นรอดมาจากคืนนั้นแต่ตัวครับจิตใจแตกสลายไปหมดเธอไม่กล้าสู้หน้าเมลอยต่อไปและเริ่มมีอาการวิปลาสครับนี่คือการเอาคืนอย่างเจ็บแสบของคณะดำ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมซีรีส์ถึงเปลี่ยนแนวทาง อันนี้ผมต้องบอกว่าก็เข้าใจได้อยู่เหมือนกันแหละเพราะในหนังสือเนี่ยมันก็โหดจัดรัสเซียจริงๆนั่นแหละครับปกติเรื่องเด็กเนี่ยเขาก็เลี่ยงๆไม่ให้มีในสื่อต่างๆอยู่แล้วแต่ว่านี่เนี่ยครบทุกเหตุการณ์เลยมันก็คงโหดเกินไปจริงๆครับแต่ถ้าจะให้ defend ต่อก็อาจจะมีเหตุผลหนึ่งยังจำได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่าทุกเหตุการณ์ที่อยู่ในหนังสือนั้นเป็นเหมือนจดหมายเหตุที่ถูกบันทึกเอาไว้ส่วนใหญ่แล้วมาจากเรื่องซุบซิบหรือว่าเจ้าหัวเห็ดตัวละครบ้าๆบ้องๆที่ดันอยู่ในที่ที่รู้ความลับเยอะครับมันอาจจะมีการใส่สีตีไข่เพิ่มความดราม่าก็เป็นได้ครับซึ่งหลายเหตุการณ์ในหนังสือก็ออกตัวก่อนว่าเป็นแบบนั้นด้วยนะครับเหมือนกับซีรีส์ภาคก่อนที่เราได้ดูครับหลายๆเหตุการณ์ก็ไม่เชิงว่าตรงกับหนังสือเลยทีเดียวแต่ว่าผลลัพธ์ของมันส่วนใหญ่ก็จะตรงนะครับอันนี้เนี่ยที่เราได้ดูอาจจะเป็นเบื้องหลังแล้วก็เหตุการณ์เลือดและเนยแข็งจริงๆก็ได้แต่ถ้าถามผมผมรู้สึกว่าแบบที่บรรยายในหนังสือเนี่ยมันถึงกว่าเยอะเลยแหละอารมณ์แบบสุดๆนี่คือ Game of Thrones ของจริงครับซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเน้นย้ำถึงความแค้นระหว่างเอริเซนและเรนิล่ามากขึ้นไปอีกมาในรูปแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่า drop ไปในแง่หนึ่งละกันครับแต่นี่ก็เป็นแค่ตอนแรกของมันเท่านั้นนอกจากไคลแม็กซ์แล้วส่วนอื่นของซีรีส์ก็ถือว่าเพิ่มเติมออกมาได้ยอดเยี่ยมทีเดียวทั้งความสัมพันธ์ของเรนิล่าและลูกๆการได้เห็นผากำแพงก็น่าชื่นใจฝั่งคณะเขียวเอริเซนบรรยากาศในการประชุมสภาก็ชวนนึกถึงบรรยากาศของ Game of Thrones ครับ สำหรับตอนแรกผมว่าพอใช้ได้ละกันฉากในช่วงท้ายเนี่ยก็ยอมรับจริงๆว่ามันคงเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้ครับกรณีนี้เนี่ยพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กโดยตรงผมก็เข้าใจครับยกเว้นให้กรณีเดียวนะครับฉากอื่นๆเนี่ยไม่มีข้อแก้ตัวแล้วนะประมาณนี้สำหรับตอนแรกของ House of the Dragon Season สอง คิดถึงนะครับเอาไว้ตอนหน้าเจอกันใหม่จะมีประเด็นอะไรน่าสนใจอีกก็ลองไปติดตามกันครับแต่ก่อนจะจากกันครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยใครอยากจะติดตามคอนเทนต์แบบนี้นะครับเรามีทุกตอนนะคุยกันหลังดูก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องเราเอาไว้เลยได้ดูกันต่อยาวๆครับแต่ละวันนี้หมีมูฟวี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ